อ่ะพี่พี่ถามเกี่ยวกับที่เหมือนกับว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับการแบบว่าเช็คเด้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงเอ่ย
ก็คือทำงานในวงการนี่แหละค่ะ แต่ว่าตีเช็คมาแล้วเงินจะต้องออกวันนี้ แต่ว่าไม่ออกกลายเป็นเช็คเด้ง ค่ะ
อันนั้นเป็นงานอะไรอะคะเป็นงานอะไร
เป็นงานการแสดงอย่างหนึ่งอะค่ะ
นานหรือยังครับ
ไม่นานค่ะ พอเช็คเด้งปุ๊บก็เราก็ทำการแจ้งความเลย 14 วัน
เออ
แต่เราได้ถามเขาก่อนว่ายังไงจะจ่ายยังไงจ่ายไหมถ้าไม่จ่ายเราจะไปแจ้งความนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปแจ้งก่อน เพราะว่าเรารู้ว่ากรณีของเช็คถ้ามันเด้งเนี่ย เราสามารถมันมีเวลาคือแค่3 เดือนเท่านั้นแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เราก็เลยเหมือนแบบ timing เราว่างตอนนั้นเราก็เลยไปแจ้งความค่ะ
กับคนที่เราเคยร่วมงานกับเขามาก่อนไหมคะ
ไม่เคยร่วมงานมาก่อนค่ะ ค่ะ
เหมือนกับเริ่มพอร่วมงานครั้งแรกก็เจอแจ็คพอตเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็คือเราก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรเขาเขาอาจจะมีปัญหาจริง ๆ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันคือแบบ เรารอให้เขามาคุยเหมือนกันว่าทำไมถึงเด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ ถามหลายรอบถามประมาณ10 รอบผู้จัดการถาม คนที่ดูเรื่องเงินให้เรา ฝ่ายบัญชีเราถาม ก็ไม่ได้คำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเจ้า
ค่ะ
หน้าที่ว่ายังไงบ้าง ทางเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้าง
เขาก็แจ้งความเขาก็ต้องตามอะค่ะตามคนจ่ายเช็คอะค่ะว่ายังไงแต่ว่ารู้สึกว่าเห็นทางผู้จัดการบอกว่าประมาณวันที่12จะเคลียร์เงินให้เงินน่าจะได้14นี้
เออ เออ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเข้าหรือเปล่าค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นทางคู่กรณีเขาได้บอกเราไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไม่อยู่อะค่ะเขาไปเมืองคาน อะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็เลยโอเคก็ได้ แต่ว่าแจ้งความนะ เราบอกเขาก่อนที่เราจะแจ้งความแล้วว่าเราจะแจ้งความนะ เพื่อเป็นหลักฐานก่อน เพราะว่า ทราบมาว่านักแสดงคนอื่นก็ยังไม่ได้เงินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าโดนกันหลายคนใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นได้หรือยังนะคะ แต่ของบีเนี่ยคือยังไม่ได้ค่ะ
ณเบื้องต้นความคืบหน้าคือเขาบอกว่าจะยอมเคลียร์ให้ยังไงคะพี่บี
เขาบอกว่าจะเคลียร์ให้วันที่12ค่ะ
2 เดือน
เงินเข้าไม่เกิน14 มิถุนายนนี้ค่ะ
อ๋อซึ่งเราก็
ค่ะ
รออยู่
ใช่แต่ว่าพูดแบบนี้มาหลายรอบแล้วเหมือนกัน เราก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันค่ะ
อันนี้ไปลองสืบไหมคะว่า
ค่ะ
บริษัทนี้หรือตัวบุคคลนี้เคยเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับเคสอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
ทำแบบ
กับเคสอื่นๆ ได้ยินว่ามีนะคะ ได้ยินว่ามีค่ะ ค่ะ
แสดงว่า
ประมาณนั้น
เขา
ค่ะ
หลังจากนี้ก็คือไม่น่าจะกล้าร่วมงานกับคนนี้แล้วใช่ไหมเข็ดละ
คือบีมองว่าคนเราอาจจะผิดพลาดกันได้อะค่ะ ก็คือคนเราต้องให้โอกาสคนนะคะ ก็ไม่ได้แบบอยากจะทำร้ายใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เราในฐานะคนทำงาน เราขนาดเราเป็นนักแสดงเมน แล้วคนอื่นๆล่ะ ที่เขาแบบ เป็นตากล้องหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ได้เงินจากการทำงานเนี้ยมันคงลำบากน่าดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้คนที่ว่าจ้างงาน ถ้าว่าจ้างงานแล้วอยากให้รับผิดชอบตรงนี้ เพราะว่าเราอ่ะก็เป็นคนที่มีสปิริตทำงานเต็มที่อยู่แล้ว เราไม่เคยแบบว่าไปสายหรือว่าอะไรทั้งสิ้นตามที่ตกลงเราก็ทำตามเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มูลค่ามันเยอะแค่ไหนคะพี่บี
ขอไม่แจ้งเป็นตัวเลขแล้วกันค่ะค่ะ
หลักแสนอะไรอย่าง
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิด ถึงวันที่ตกลงกันไว้เขาไม่
ค่ะ
มีคำพูดอีก
รับผิดชอบอีกอ่ะเออเขาแบบมีคำพูดอีกเราจะมีมาตรการยังไงบ้าง
เราจะมีมาตรการยังไง
อืม ก็คงต้องพูดถึงอะค่ะว่าทำไมอาจจะพูดไปเลยว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในตอนนี้เราไม่อยากพูดเพราะเรา
อยากให้โอกาสเขา
ให้โอกาสคนอยู่แล้วอะค่ะคือเหมือนกับอย่าทำอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบีคิดว่ามันเรื่องเงินสำหรับบีมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
หลังจาก
ความถูกต้องที่เราต้องการให้มันถูกต้องไม่อยากให้คนในวงการต้องโดนเอารัดเอาเปรียบ ค่ะ
นี้มีมาตรการในการรับงานมากขึ้นไหมคะพี่บีว่าเราจะต้องรับเงินก่อน
ค่ะ ปกติอะปกติบางคนมีมาตรการอยู่แล้วนี่ขนาดมีมาตรการนะคะก็คือยังโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า เอาเป็นว่าเราให้โอกาสแล้วกันค่ะก็คือเรายังไม่อยากจะบอกว่าเป็นใครหรืออะไรยังไงนะคะแต่ว่าแค่ตามทำตามที่ตกลงกับเราไว้เรียบร้อยจบเคลียร์14 มิถุนายนนี้เราก็จะไม่ว่าอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆ
ค่ะ จริงๆบางคนใจดีนะเออค่ะ
กับอีกเรื่องหนึ่งที่โพสต์อันนี้ หมายถึงใคร
อ๋อ หมายถึงบุคคลที่เราแบบไม่ชอบอะค่ะใช่เขามาส่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นคู่กรณีไม่เป็นคนที่เรา ไม่ชอบอะประมาณนั้นนะคะค่ะ
แต่คนละเคสกับที่อันนี้ใช่ไหมกับที่โกงเงิน
ส่องไหมหรอก็ ไม่เกี่ยวค่ะคนละเคสแต่ส่องไหมอันนี้ไม่รู้ค่ะค่ะ
อันนี้คือมันมีประเด็นกันมากับเราใช่ไหม
ก็มีค่ะมีใช่มีแต่ว่า คือรู้อยู่แล้วล่ะว่าเดี๋ยวพอเราลงอะไรไปอย่างเงี้ยคนก็จะต้องแบบ ตีความไปต่างๆนานาเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ ไม่ต้องเกี่ยวข้องเพราะเราไม่ได้เจาะจงคนอื่นๆเราเจาะจงแค่บุคคลเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดือดร้อนกันค่ะ
มีคนร้อนตัวยังคะ
ค่ะ ค่ะ
มีคนร้อนตัวหรือยังคะ
มีเพียบเลยค่ะเห็นคนร้อนตัวเพียบเลยแต่ว่าเราเจาะจงแค่บุคคลเดียวซึ่งเรารู้คนเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนอื่นๆเนี่ยถ้าคิดว่าตัวเองไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องเดือดร้อนค่ะ
พฤติกรรมเขาเป็นยังไงคะพี่พฤติกรรมเขาเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็คือ ก็มาส่องให้เรารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ